I promise amnesty for you and your men.
มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel pps studio ครับ อยู่ด้วยกันกับผมในเกม Red Alert Online ครับ map Oil แบบ หก คนนะฮะ เล่นกันแบบ เอฟ เอ ครับผมคุณผู้ชม มา ยึดปั๊มกันก่อนนะฮะ โอ้โห กล่องเยอะชิบเป่ง แร่กำแพงนี้มาอยู่ตรงนี้ เก็บกล่องไม้หมดสิลูก แล้วก็กำแพงอีกอันหนึ่งลูก อ่า เกมนี้ผมเล่นได้เป็นทางฝั่งของพันธมิตรนะฮะ พันธมิตร พันธมิตร โอ้ไทยเท โอ้ห้องนี้มีแต่ตัวตึงฮะ ไทยเทห้องแต่ตัวตึง Battle Lab spy ด่วนเลย
New construction options. Construction complete.
มา
Unit ready. Unit ready. Construction complete.
รถต้นไม้มานี่แคป แล้วก็
Construction complete.
ปั๊มน้ำมันฮะ
Unit ready.
คนบินมาเยอะๆฮะ
Reinforcements ready.
ปลอมตัว มานี่ลูก เดี๋ยวเราจะไปเอา spy มานะคุณผู้ชม โอ้ใช้ฮอใช้ฮอจะไปเอา spy บ้านใครอ่ะเพื่อน น่ากลัวนะนั่นน่ะ น่ากลัวนะน่ากลัวนะ จะไปเอา spy บ้านไหนบอกมาสิ ผมออกเป็นกิตลี่ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ยิงกำแพงผมว่าต้องมีกำแพงบ้านแน่เลย พิซึมอย่างเดียวมันยิงกำแพงไม่ได้นะคุณผู้ชมต้องมีกิตลี่มาช่วยฮะส่งคนบินคนโดดร่มไปป่วนมันก่อน พลล่มพลล่ม เอาพลล่มไปป่วนมันนะฮะคุณผู้ชม การเดียนนี่ ขยับลงมาล่างหน่อย มาเต็มตัว เดี๋ยวรอ อุ้ย เร็ว อย่านะอย่าดูดปั๊มกูนะ เออแหมเฝ้าปั๊มไว้ลูก ปั๊มใหม่อัน มาเต็มตัวฮะ โอเคกิลลี่เริ่มออกมาแล้ว ที่เริ่มออกมาแล้ว โอ้แจ๋ว ลำนี้คันนี้ไปจอดตรงนั้น ขี้หลอบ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 ฮะ มาคุณผู้ชมลุยกันเลย ไปปล้น spy มันกัน ทำอะไรเพื่อนยังไม่ทันขึ้นรถเหรอ ยังไม่ทันขึ้นรถอ่ะเพื่อน เปิดประตูหน่อยเว้ยแขกมาเว้ยแขกมา แขกมาเว้ยเฮ้ย ลุยฮะ ไอ เอฟ วี ลุยเข้าไปเลย โอ้โหแม่งขายขายมึงขายขาย มึงขายมึงขายเหรอมึงขายเหรอขายก็อย่าอยู่เพื่อน ขายก็ไม่ต้องอยู่ฮะ ชอบขาย ขายเก่งนักมึงอ่ะแหม ยังไงนักขาย โมโห เห็นนักขายไม่ได้ เห็นแล้วของขึ้น เห็นแล้วโมโหอะ คนจะไปเอา spy แม่งขายเฉยโหหมอนี่ได้ spy แล้วซวยแล้ว ต้องไปเอาบ้านมัน โอ้แย่ฮะไม่ได้ spy ฮะเศร้าเลยฮะ มานี่ลูก น่าจะได้อยู่ลูก รอมันเผลอไปฮะอ้อมหลังอ้อมหลัง อ้อมหลังไปฮะ อือหือปั้นคีรอบรัวๆเลย แย่แน่กูงานนี้ โอ้โห กดมันจะขึ้นตำแปะอะไรโอ้โห เมื่อกี้ถ้ามึงนั่งลงก็ได้ไปแล้ว โอ้โหลำเลียงนี่แม่งเป็นอะไรที่ขัดใจมากคุณผู้ชม <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยเกลียดมันนะ โอ้เมื่อกี้ถ้าไปถึงก็นั่งเลยนี่ก็มีลุ้นอยู่นะโอ้โหดันลุกขึ้นเฉยอะ ดัน take off เฉย <laughs> คุณผู้ชมไม่ landing ไอ้บ้าเอ้ย เศร้าใจแทนประชาชนนะ ได้หอลำเลียงแบบนี้ เออฟาร์มรอครับคุณผู้ชมโอ้โหกี่ล้อมาติดยศด้วยฮะ ระหว่างรอคุณผู้ชมสามารถสนับสนุนช่องได้นะไม่ว่าจะเป็น สมัครสมาชิกหรือว่ากด Super Thanks นะฮะได้ทั้งสองทางครับผมคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนก็เป็นการสนับสนุนช่องนะฮะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์หัวใจให้ด้วยนะฮะ กดคอมเมนต์หัวใจให้หน่อยนะฮะ เพียงไม่กี่คลิกนะฮะช่วยผมได้ ช่วยผมได้ไม่รู้ได้ใคร การคนนะตอนนี้ผมต้องการคนบินไปถล่มมัน คุณผู้ชมว่าผมจะได้ถล่มมันไหมหรือว่าผมรอตั้งรับมันดีวะ เอาไงกับมันดีฮะคุณผู้ชม เอาไงกับมันดีฮะไปเดินไปโง่ๆเลยเผื่อฟลุกไป เผื่อฟลุกฮะ คุณผู้ชมว่าจะฟลุกไหม ผมว่า โอ้โหไม่น่าฟลุกกันแหละ <laughs> ตายกับรถแล่เวน เอ้ยเก็บยศก็ไม่ได้อะไรกันนักกันหนากับชีวิต มานี่ดิเป็นสี่ไหม คนบินได้เป็นสามเหมือนเดิมโอ้โหได้กล้ามอีกกู ให้ตายเถอะ เจ้าช่วยกล้วยปิ้งฮะโอ้ยโอ้ยแม่งได้แค่สองสามคัน ให้ตายเถอะครับคุณพี่ ให้ตายเถอะให้ตายเถอะ เก็บมาอืมได้ตังค์ เต้าเลยฮะ เต้าจริงๆฮะขายไปดิ เดี๋ยว ออกมาเพิ่มก่อน โอ้โหได้ตังค์อีกแล้ว เออนั่นแหละที่รอโอ้โห มานี่ ตั้งมานี่ สะสมไว้ฮะเราต้องใช้แน่ดูคีรอบดิ
Unit ready.
เราอาจจะบักปั๊มมันได้นะ ผมคิดว่า เราควรไปลองบักปั๊มมันหน่อยนึง เราต้องไปลองบักปั๊มมันหน่อยฮะ เกิดตรงนั้นดีกว่า ไฟฟ้าครับ ผมมานี่เลยฮะ ไอ เอฟ วี ต้องรอ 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 สู้ไม่ไหวแล้ว โอ้โห ยูนิตมันเยอะจัด อืม ตามยศกลับบ้านลูก มันจะรู้ไหมเนี่ยว่าเป็นผมฮะ คุณผู้ชม หวังว่ามันคงจะไม่รู้นะฮะ เราคาดหวังไว้อย่างยิ่งว่านายจะไม่รู้ว่าเป็นเราอ่ะนะ เพราะเราไม่อยากโดนนายบุกอ่ะนะ ไฟฟ้ารัวๆครับ ป้องกันเงินหมดฮะ ผมวันนี้ได้สปายแล้วเหรอ ไปเอาจากที่ไหนกันวะ เราไม่ได้อะคุณผู้ชม มานี่คนวับ ได้สปายจากไหนกันนะ ไปเอาไม่ชวนเลยเว้ย พวกนี้นี่น้ำใจไม่มี โอ้โห โอ้โห แล้วนี่ทำไมไม่โดดมาเนี่ย แยกกลุ่มกันทำไมเนี่ย แยกกลุ่มกันทำไมฮะ แยกทำไมฮะ เอาจริงๆไหม ตอนเนี้ยต่อให้ ไอ เอฟ วี ผมติดบ้างนะ ผมก็ยังไม่อุ่นใจฮะ ฟักสิ เออแม่ กว่าจะเงื้องง่างแต่ละทีสองแล้วนะเพื่อน อันที่สามไหมเพื่อน เรียบร้อยโดนบั๊กหมดอ่ะมึงอ่ะ โดนบั๊กหมดอ่ะ ไม่สนหรอก ไม่สนหรอกเพื่อน โอฮอดีกว่า ฮอลำเลียงก่อน ฮอลำเลียงที่ไม่ได้เรื่อง ไม่เคยได้เรื่อง โอ้โห แม่งยิงไอ้นี่หายด้วยนะ ไอ้แบทเทิลแลบอ่ะ โอ้ อย่างเท่อะ ยิงฮอลำ เอ้ย ยิงแบทเทิลแลบหายเลยอ่ะ ยังโหด ยังโหด ยังไง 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 มานี่ก่อน กระจายไว้ เดี๋ยวเอาสปายใส่ไปหลายๆตัวเลยคุณผู้ชม โอ้โห อ่า อยากได้สปายมากกว่านะตอนเนี้ย ไม่อยากเก็บกล่องได้ยศเลยอ่ะ ดูทรงแล้วมันไม่มีอนาคตเลยอ่ะคุณผู้ชม อนาคตมืดมนอ่ะ อ๋อนี่โดนบุกนะ โดนบุกมันโดนบุก
New rally point established. Construction complete.
มันโดนบุก มันโดนบุก คุณผู้ชม ใส่เข้าไป ปลอมตัว คนบินนี่แหละ ใส่เข้าไป เอาฐานคนก่อนก็ยังดี ฐานรถถังสักตัว ฐานคนอีก สลับกันไป ป้อมสอยเยอะจัดกูจะฝ่าได้ไหมเนี่ย จะฝ่าได้หรือเปล่า ให้ว่องเลยฮะ ให้ว่องเลยฮะ งานนี้ต้องให้ว่องเลยฮะ ไม่งั้นแย่แน่ๆฮะ แย่แน่ๆคุณผู้ชม ไปลุย เดี๋ยวเดี๋ยว ไป มา เร็วเร็วเร็ว ระหว่างที่มันโดนนิวเคลียร์อยู่ด้านหน้านี่แหละ เอาเลย เร็ว โอ้โห แม่งส่งคนบินมาคุ้มกัน ต้องได้สักลำแล้ววะ ต้องได้สักลำแล้ววะ โอ้โห ไม่ถึงพื้นเลย ไม่ถึงพื้นเลยของกู ไม่ถึงพื้นเลยสักลำเดียว โอ้โห ไปทั้งห้าหกลำ ไม่ได้แดกเขาเลยฮะ ติ๊กหายแล้วฮะ ติ๊กหายแล้ว ไปห้าหกลำไม่ได้แดกเขาเลยฮะ แย่ชะมัด แย่ชะมัด โอ้โห ไอ้เหี้ย กูท้อเลย เห็นอย่างนี้ เห็นอย่างนี้ผมท้อเลยฮะ เบอร์สองเข้าบ้านด่วนนะ อย่ามัวพี่ลีพี่ไลรีบกลับบ้านด่วนนะ ขายแม่งเลยตรงนี้ ขายไปให้หมดนะ มา ตั้งรับคีรอฟก่อน ให้ตายเดี๋ยวนี้กูปิดตาสวดมนต์รอได้เลยแล้วเนี่ย <laughs> ไม่น่ารอดนะคุณผู้ชม สวดมนต์รอได้เลยฮะ เตรียมเตียงไว้ให้พร้อมฮะ
Unit lost. Unit promoted. Unit lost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 .
โอเคโทรศัพท์เข้าพอดีคุณผู้ชมปัดโถเอ้ย เข้าไม่ดูเวลาเวลาเลย กำลังคับขันอยู่เนี่ยเห็นไหม คับขันอยู่เนี่ย โอ้โหคีรอฟมาเยอะจัดประมาณน่าจะเป็นร้อยอ่ะ น่าจะเป็นร้อยอ่ะ ข้างหน้าถอยก่อนครับ นี่นั่งลงเลยฮะ ช่วยกันสอยด่วนฮะ ช่วยกันสอยด่วนฮะ โอ้จะเอาไลโน่เข้าด้วยมึงโหดเกินไปแล้วเพื่อน เพื่อนโหดเกินไปแล้ว จะเอาไลโน่เข้าด้วยอย่างนั้นเหรอ นี่แน่กูยิง ยิง กูไม่เข้า ไม่เข้า จะเข้ามากวาด ไอ เอฟ วี กูเหรอ ไม่ง่ายหรอกเพื่อน ไม่ง่ายหรอกเพื่อน อี ไอ เดินไปข้างหน้าไปของขวางไว้ ล่อ damage ไว้ โอ้โห
Unit lost.
โอ้โห จะมาถึงกลางบ้านกูอยู่แล้ว กูจะไม่มีที่หลบอยู่
Construction complete.
คุณผู้ชมสวดมนต์ สวดมนต์ได้ถึงบทไหนแล้วฮะ นี่ผมนอนได้ยัง นอน นอนรอเลย
Unit promoted. Unit lost.
กูนอนรอ กูขึ้นเตียงรอเลยดีไหมเนี่ย โอ้โห รอสวดเลยเนี่ย
Cancel.
ให้ตายเถอะ กูถอยจุดหลังชนฝาแล้วเนี่ย
Unit lost. Our base is
โอ้โห แม่งเยอะจริงๆอันนี้สอยไปเยอะมากแล้วนะฮะ แต่มันยังแบบเป็นก้อนหนาอยู่อ่ะ คุณผู้ชมคิดดูเดี๋ยวมันมาเป็นร้อยอ่ะ ปีล้อมันอ่ะ แม่งฟาร์มมานานจัดอ่ะ
Unit ready.
ไปซึมไปข้างหน้าเลยไป
Unit lost.
ผ่านเครื่องบินมาฮะ เราต้องการคนบินเพิ่มฮะ โอ้โห อโพคาลิปมาแล้วด้วย ตายแล้วกูงานนี้
Unit ready.
ตาย โอ้โห มันเก็บพิซึมผมหมดเลย โหดโหด
Unit lost. Cancel. Unit lost. Primary building
โหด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 
Unit lost.
โหดโหด นั่งเลยลูก
Unit lost.
โหดโหด ทีล้อมันใกล้หมดแล้วลูก ทนไว้ก่อนลูก
Unit lost.
อึดไว้ลูก
Unit promoted.
อึดไว้ลูก
Unit ready.
ล่วงลงมามึงอะ ล่วงลงมา
Unit lost.
ล่วงให้หมด
Unit lost.
มึงต้องล่วงให้หมด
Unit promoted.
โอ้ย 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 จะรอดไหมเนี่ย
Unit lost.
กูจะรอดไหมเนี่ย
Unit ready.
รอดไหมเนี่ย โอเค กูว่ารอดนะ กูว่ารอดนะ
Unit lost.
กูว่ารอดนะ เอานะ อุ้ย อุ้ย อโพคาลิปรอดเข้ามาว่ะ อุ้ย
Our base is under
อุ้ย
Unit lost. New
อุ้ย แตกหมดแล้วกูแตกหมดแล้ว
Unit lost.
ใส่อะไรมา โป๊ะป้าใส่อะไรมา ไอ้หนู กูยังอยู่เว้ย
Unit lost. On hold.
โอ้โห แม่ง chopper มาอีก
New
ไปไหนอะ chopper
established.
อ่ะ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 อะไรอะไร อะไรอะไร โอ้โห เข้ามาเก็บฐานกู อือหือ ไม่ให้กูฟื้น ไม่ให้กูฟื้น ใจร้ายใจดำกันเหลือเกิน เอาดิ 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 ทำไร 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 จะนั่งเหรอ เอาดิ มาดิ สู้นะเว้ยเฮ้ย สู้นะเว้ยเฮ้ย เห็นอย่างเงี้ย
New rally point established.
เห็นอย่างเงี้ย
Unit
สู้นะไอ้หนู ไปหมดอีกกู ไม่มีอะไรเป็นใจให้กูเลย
Construction complete.
โอ้โห ไม่มีคนบินด้วย ชิบหายแล้ว
Unit ready.
ชิบหายแล้วนั่งตรงนี้กูลุย กูบวกแม่งเลยมา
Unit promoted.
บวก
Unit lost.
บวกเข้าไปฮะ ไม่ไหวฮะ
Lost.
นั่งลงลูก
Construction options.
ตู้
Unit lost.
ตัวเองตู้ยิบตาครับ
Base is under attack.
ตู้ยิบตาวะ
Lost.
อย่ายิงปั๊มกู โอ้โห เอา เอ็ม ซี วี กูไปแล้ว
Unit lost.
อีเลวเอ้ย แม่งหลุดเข้าไปได้ครับคุณผู้ชม
Unit lost.
มึงยิงเร็วจังวะ
Repairing. Cannot deploy.
กันไม่ทันเลย กูกันไม่ทันเลย ทำไมมึงยิงเร็วอย่างนี้ อะไรอะไรไปไหน ไปไหนเพื่อน ไปไหนเพื่อน คนบินมารับ damage อะไร ไม่ให้เข้าเพื่อน ไม่ให้เข้าโอ้ยิงฐานแม่ ยิงฐานแม่ ยิงฐานแม่ต้องออกลงซ่อมฮะ อะไรมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาไม่หยุดหย่อน ลงซ่อมมาแล้ว ฐานแรกครับ อะไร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 ไปทางนู้นทำไม ไปไหนเพื่อน ไปไหนเพื่อน แม่งซิกแซกซ้ายขวาเลยนะมึง โลงแร่โลงรถ โอ้โหแม่งกูยังไม่ทันได้ออก เอ็ม ซี วี สักคันเลยมึงยิงของกูแตกแล้ว โอ้โหดูเดือดฮะคุณผู้ชม ดูเดือดเกิน ดูเดือดเกินไปฮะ pps รับไม่ได้ รับไม่ได้จริงๆ ลงซ่อมมาใหม่ โอ้จะเข้ามานั่งตรงนี้เลยเหรอ มึงโหดเกินไปแล้วเพื่อน มานั่งตรงหน้าเลยได้ยังไงฮะ นั่งลงให้หมด ตู้มันลูก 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 <laughs> ตู้มันลูกอย่ายอมลูก อย่ายอมลูก แม่งเอาไปตะแลบกู <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วลูก มาข้างหน้าให้หมด โอ้โหแม่งโหดเกิน บุกโหดมากครับ แม่งแกจะเอาให้ได้อะแกจะเอาให้ได้จริงๆฮะ ปะไอไฟฟ้าก่อนแล้วก็เก็บมาดิ โอ้โหมันจะเอาให้ได้จริงๆฮะคุณผู้ชม ผมจะตุยเอานะฮะเนี่ย บอกตรง ไฟฟ้า ก็คนบินมาอีก มานี่ เก็บกล่องมาลูก ต้องได้ยศมั่งแหละ ต้องได้มั่งแหละ เออ ไทเทไปซะแล้ว เทเอ้ยไม่อยู่ช่วยกันหน่อยวะ แย่แล้วเนี่ย โอ้จะมาแคมป์ด้านข้างแล้ว โดนแคมป์ด้านข้างนี้สถานการณ์จะแย่ลงมากนะฮะ โอ้โห เก็บสามบั้งกูละ อืมเนี่ยมันจะมายิงตอดผมฮะคุณผู้ชม อะไรอะไร อะไร กูสู้ กูสู้ไอ้น้อง กูสู้ นั่นนั่นข้างหลังมึงมาแล้วนุ่นเห็นไหม มึงเห็นไหม easy มาแล้วนุ่น ไง จะแดกกูไม่ได้แดกหรอกเพื่อน กูว่าโดน easy แดกหมดนะงานเนี้ย มัวแต่ฟัดกันอยู่เนี่ยมึงอะกูเนี่ย มัวแต่ฟัดกันอยู่เป็นไง กูบอกแล้วมึงได้มานอนเตียงข้างๆกูแล้วแหละกูดูทรง <laughs> ดูมันยังหาคีหันคีรอบมาหาผมอีกดูคุณผู้ชม แม่งจะเอาให้ได้จริงๆเว้ย จะเอาให้ได้จริงๆเว้ย ถอยข้างหลังครับ มาดิฮะคีรอบ มาดิฮะคีรอบ มาดิฮะ จะเอากูให้ได้ ไม่ได้แดกกูง่ายๆหรอกเพื่อน เพื่อนไม่ได้แดกผมง่ายๆหรอกฮะ ลงมาคุยกับล่ามะม่วงเพื่อน ลงมาเพื่อน ลงมาเพื่อน เออ <laughs> ไปเฉยเลยแม่งเอ้ย ดูมันทิ้งผมไว้กลางทางคุณผู้ชมแล้วผมจะเอาอะไรไปสู้ easy ฮะ แม่งเขาฟาร์มมาตั้งนานแล้วเขาเสร็จก่อนเราอะ แล้วแม่ง unit มันติดยศด้วยฮะ โอ้จะเอาอะไรไปสู้มันฮะ สามบังขึ้นรถไปเลยฮะ อุ้ยมาเกิดตรงนี้เกิดตรงนี้ เกิดตรงนี้ โดนสอยอยู่ โดนสอยอยู่ โอ้ ตายตายอย่างนี้ตายฮะ ไป คนบินครับ ตอนนี้ต้องคนบินเท่านั้นนะ อย่างอื่นไม่ไหวแน่ๆครับ คนบินดีกว่านะ โอ้ไอวีผมเกะกะเกินไปแล้วนะเนี่ย มันเยอะเกินนะคุณผู้ชม เมื่อกี้เอามาใช้สู้กับคีรอฟไง โอ้โห ของแม่งสามบั้งด้วยอะ เอาไงฮะคุณผู้ชมเอาไงฮะ มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ เอาเหรอ เอาเหรอน้อง เอาเหรอ เอาเหรอ สู้นะเว้ย เห็นอย่างนี้สู้นะเว้ย เอานะเว้ย จิบหาย จิบหายอะ จิบหายชายที่นี่อะ โอ้ไอเอฟวีมันเยอะเกินมันไปเกะกะพิซึมเว้ยของผมอะ อือหือ จิบหายครับ มาดิฮะ ไอ้น้อง สู้นะฮะ สู้นะฮะ ผมสู้นะฮะ เห็นอย่างนี้ผมสู้นะฮะ เอาดิฮะ เอาดิฮะ เห็นอย่างนี้ผมสู้นะฮะ อืม ผมไม่ให้แดกง่ายๆหรอกฮะ อะไรฮะ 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 กูยังอยู่ กูยังอยู่ <laughs> กูยังอยู่ โอ้โห ท่าทางกูจะอยู่ไม่ได้แล้ว ท่าทางจะอยู่ไม่ไหวอะคุณผู้ชม โอ้โห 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 ไอ้เลวเอ้ย ท่าทางจะอยู่ไม่โอ้โห กูขอตั้งฐานถังหน่อยก็ไม่ได้ ยังมายิงของกูอีก มึงตั้งฐานไฟกูยังไม่ยุ่งของมึงเลยนะ โอ้โห เนี่ยน้ำใจนักกีฬาไม่มีอะคุณผู้ชม <laughs> ถามหาน้ำใจนักกีฬาแล้วกูตอนนี้ สู้ไม่ไหวถามหาน้ำใจนักกีฬาแล้ว โอ้โห ยอมมันนะ ต้องยอมอะ สู้ไม่ไหวจริงๆอะ เขาพร้อมกว่ามากนะ unit เขาติดยศด้วยนะคุณผู้ชมโอ้เงินหมดแล้วด้วยเนี่ยจบแล้วผมโอ้โห จบแล้วโอ้จบแล้ว โอ้จบแล้วจบแล้ว <laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้วจบแล้ว เงินหมดนะ เงินหมดคือจบกันนะคุณผู้ชมโอ้จบแล้วหมดมาแล้วไม่มีแล้วโอ้เข้าแล้ว <laughs> โอเค อย่าลืมคอมเมนต์หัวใจนะฮะอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะ